สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรียว เฟซบุ๊ก แฟนเพจนะครับ อ.เดียวท่าวัด วันนี้ครับ สายๆนะครับ พาพี่พาน้องมายกลอบยักษ์กัน ไม่ได้ยกมาสี่คืนแล้ว มาลุ้นดูกันว่าจะมีปลาให้ผมเปล่าครับ ไปครับไม่ต้องรอช้าครับพี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกลนะครับจังหวัดไหนเพื่อไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจกับอ.เดียวท่าวัดครับ สำหรับวันนี้ก็ไปเลยครับลุยเลย มีปลาเข้าไหม น้ำลดน้ำขึ้น น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะ เงียบแค่พี่น้องเอ้ย มีอยู่ครับปลานางพี่น้อง ปลาตะเกีย ผลงานอยู่ มามานะ ฮะ อะไรเนี่ยตัวนี้ โอ้ยโผล่เลย มีแต่ไม้ยราบมั้งครับพี่น้องเอ้ย นี่ ไม้ยราบเต็มเลยครับ ส่งคือผมมีเลย นางนี่ มานี่ ไหลเชี่ยวครับตัวนี้พี่น้อง มาดูกัน จะเป็นจะดอย ไหลเชี่ยว ลอบใหญ่ด้วยครับตัวนี้ มีไหม ลอบใหญ่ครับพี่น้อง ยกยาก ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มากครับโลก โอ้พี่น้องมีนกเขา มีนกเขาหนึ่งตัวแล้ว เขาสามตัว ไหลเชี่ยวอยู่นะยักษ์จริงดูนี่ มองมันมองมัน มองนี่แหละ มันลุ้นกันครับ เมื่อวาน สี่วันก่อนนี่วูสั่นเลย นี่ เงียบ เงียบเลย มีอยู่พี่น้อง มีอยู่สองตัว อยู่บนป่าพุ่น มีปลานางอยู่พี่น้อง งานนี้ จะมีไหมวันนี้ ตรงนี้ขาประจำครับจะมีไหม เงียบเงียบพี่น้อง ต้องเงียบเงียบ ใหญ่ครับตัวนี้ โลบนะ มีอีกตัวหนึ่ง ไปครับลุย ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนอะ ฮึบฮึบฮึบ ไปครับ ไม่รู้จะทำยังไง รู้มีหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกัน เจ็บเอว หนัก เจ็บเอวพี่น้องเอ้ย หักหมดแล้วหรอก จะโจกแล้วครับพี่น้องนี่ โจกตัวหนึ่งเลยนี่ โอ้โอ้ โอ้ ปลานาง ปลานางไง หักเบิด ปักนี่อองตอง โอ้ย ไอ้สายก็บ่ฮอดอีก จังแท้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์อีก ฝนตกกลางฝนนี้โทรศัพท์ เก็บปลาก่อนครับ ฝนตกแล้วครับฝนตก ฝนตกแล้ว มีตัวไหมครับนะลงกัน ใส่ล่ะ ติ๊บเลย ปลานางหนึ่งตัว เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป ไปพี่น้อง คิดว่าอะไรคิดเชือกว่าอะไร นี่ก็ขาด โอ้ย น้องเอ้ย ลำบากแท้ ตัวครับ ตัว โอ้ ยังพี่น้อง โดนเลย เลยเลย โลกโลกไม่เป็นทรงครับ สองอัน พี่น้องเอ้ยมาลุ้นกัน ร้อย ตู้กันสามตู้ อีกสามตู้ครับ ยังวะ ป่าอย่างนี้ มีตัวหนึ่งหรอกปลายังวะ ตัวหนึ่ง ไปเรากลับบ้านกัน ปลานกเขาปลาชะโด นางสองตัวนะ มาเร็ว เออ เนี่ย แค่นี้ครับวันนี้ นกเขาเดี๋ยว ให้เขาสั่งเบิกด้วย
เอาตัวอะไรเล็กแต่เหรอ
เอา
โรงเรียน
เออ ใครจะเอา
บ้านมือ อยู่นะเมื่อ
กี่บาท
ใหญ่สี่ตัว